หมดแล้วหมดเลยกับ Jaxx Auto Trade ขนมาให้แบบล้นๆเลย สวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับผมอ๋อง Jaxx Auto Trade คลิปนี้มาเจอกับ PPV 4 คัน 4 สายพันธุ์ไล่ตั้งแต่ Fortuner Mu-X Pajero และ Terra นะครับ บอกก่อนเลยว่าคลิปนี้โปร 11 เดือน 11 คนโสดไม่ต้องห่วง คนไม่โสดก็ไม่ต้องกลัว โสดไม่โสดไม่สน Jaxx Auto Trade ขนรางวัลมาแจกแบบล้นๆ 9 อย่างเลยนะครับ ก่อนอื่นกดติดตามกด subscribe ที่ช่อง Jaxx Auto ด้วย เบอร์โทรติดต่อ 0892443500 Line @Jaxx Auto นะครับ รถสวยบอกสวย ไม่สวยบอกไม่สวยต้อง Jaxx Auto Trade นะครับบอกก่อนเลยของรางวัลมี 9 อย่างกรอบรูปทองคำมงคลจากร้านทองชั้นนำบริการช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด 24 ชั่วโมงกล้องบันทึกหน้าแบบ Full HD บริการฟรีขัดเคลือบแก้วคูปองน้ำมัน 1,000 บาท เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง พร้อมไส้กรองพร้อมเข้ารูปค่าแรงตลอดอายุการใช้งานฟรีเลยนะครับ Gift voucher ของ Amazon อีก 500 บาทบอกก่อนเลยว่าแจกแบบล้นๆ มาดูสายปฏิบัติการ PPV คันแรกเป็นอะไรบ้างนะครับ Fortuner 2.8 TRD Sportivo ขับ 4เกียร์โต้ปี 19 นะครับ ราคา 1,459,000 บาท จัดไฟแนนซ์ได้ 1,673,000 บาท คันต่อมาเป็น Mu-X 3.0 DDI Navi นะครับ ตัวนี้ขับ 2 ปี 17.17 ไมล์อยู่ 81,000 กว่าโล ขายอยู่ 819,000 บาท จัดไฟแนนซ์ได้ 1,084,000 บาท คันต่อมานะครับเป็น Pajero Sport 2.4 GT ปี 17 ตัวนี้ปี 16.17 เลยนะครับ ไมล์อยู่ที่ 70,000 กว่าโล จริงๆ เราต้องไม่บอกไมล์เนาะ แต่ไม่เป็นไร ที่เหลือ เดี๋ยวไปดูในคลิปย่อยๆ เอาเนาะเราจะซอยย่อยๆ ให้ทีละคันแบบละเอียดละเอียดนะครับ ตัวนี้ขายอยู่ 859,000 บาท จัดไฟแนนซ์ได้ 888,000 บาท เบ่งได้อีกนิดหน่อยอยู่ที่ 1 ล้านบาทนะครับ ในเครดิตดีออกรถ0 บาทแน่นอน ต่อมาเป็นนิสสันเทอร่านะครับ 2.3 V เกียร์โต้ปี 18 ตัวนี้ป้ายแดงขายอยู่1.3 ล้านเราขายอยู่ที่ 799,000 บาท จัดไฟแนนซ์ได้ 896,000 บาท บอกก่อนนะครับ หมดแล้วหมดเลยกับ PPV 4 คันนี้นะครับ ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.79% ต่อปีผ่อนนานสูงสุด 84 งวด 0% นาน 6 เดือน รถสวยบอกสวยไม่สวยบอกไม่สวยต้อง Jaxx Auto Trade ของแถม 9 อย่างโปร 11 เดือน 11 โสดไม่โสดไม่สน Jaxx Auto Trade ขนมาให้แบบล้นๆเลยนะครับผมของแถม 9 อย่าง อย่าลืมนะครับ ติดตามคลิปต่อไปว่ามีอะไรบ้าง วันนี้ต้องขอบคุณผู้ใหญ่บ้านต๊อดต่อของเรานะครับ น้องนอตตี้น้องเบียร์น้องปะนะครับ ที่มาช่วยดูแลและกางร่มให้คุณตะก้องตัวสั้นนะครับผม วันนี้คุณตะก้องตัวสั้นหน้าแดงแล้วแหละ ไม่ใช่อายหรอกกูร้อน <laughs> เอามือสั่นด้วยโอเค
ไม่เป็นไร
ผมอ๋อง Jaxx Auto Trade ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ เยี่ยม